ยิ่งโตยิ่งแซบ สรัย ลูกสาว นิด อรพรรณ ปัจจุบันเธอเป็นแบบนี้ ต้องบอกเลยว่าผ่านไปได้ไม่เท่าไหร่ก็โตเป็นสาวไปแล้วจ้า แถมยังสวยเผ็ดไม่แพ้ใคร เชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่รู้จักน้องสรัย วัชรพล สักเท่าไหร่ แต่ถ้าหากบอกว่าเป็นลูกสาวคนโตของอดีตนักแสดงชื่อดัง นิด อรพรรณ วัชรพล บิ๊กบอสแห่งค่ายโพลีพลัส ทุกคนต้องมีอ๋อกันบ้าง ต้องบอกเลยว่าสรัยนับวันทั้งสวยทั้งแซ่บแถมยังเก่งไม่แพ้คุณแม่เลยล่ะค่ะ เพราะเธอเรียนจบด้านศิลปะที่ประเทศอังกฤษเลยทีเดียว และเคยฝากผลงานไว้ให้ติดตามกันบ้างแล้ว เพราะเธอเคยได้ร้องเพลงประกอบละคร ตะวันทอแสงในเพลงหมดชีวิต ฉันให้เธอ มาแล้วด้วยแทบไม่เชื่อเลยละว่าเสียงของเธอจะเพราะได้เพียงนี้ แถมเธอยังเป็นสาวที่สวย มีความมั่นใจในตัวเองกล้าคิดกล้าทำอะไรที่เป็นตัวเองถ่ายทอดออกมาได้ดีตลอด